เฮ้ย เดี๋ยวไฟ เมื่อกี้ใบเขาครับหนูกินหาหนูฟรีไฟ
ยัง เนี่ย เว้ย
ใส่เสียงนี่ทำไม ใส่ทำไมเนี่ยเอาเยอะมา ใส่ทำไม
เออ
ใส่ทำไม ไปจากไหน
เออ ทรงสบดงสบดิ
น้อง ดับ เออ
อืม แล้วบ่ล่ะ
ฉันไม่รู้ โอ๊ย ไฟไปเอาอย่างกินล่ะ นี่หนัง
คนนั้นเป็นใครกันเนี่ย เอามากินนะเกม
ไปเลย น้องอย่างนี้ ก็จะอะไรเนี่ย เอา เย้ เอ๊ะ
โอ้ย
เอาเขาไม่เสียงอะ
นี่แล้วเล็บคือบ่เก็บนั่นล่ะ ซุมตีน
มาทำอะไร
อุ้ยสบดิง ยาเฮ็ด
เอาตัวอะไร
ยาเฮ็ดแม่นอนอยู่เตย
มีไฟเพชร
อืมสองหันแหละไม่ต้องว่ากัน
เอา จังไหนมีไฟ เฮ็ดจังนี้
ฟังอยู่เด้อ
มันขยับไม่ได้มันขยับได้ทั้งหมดเลย
คนแรกชื่ออะไรนะพัสวี อืม พัสวี มังคุดผุนนนมัสมุนสาลาโทยาสีฟัน สีเขียวพัสมุนต้นไม้พัสมุนสา
นะคะเอาเอาเพลงไง
ขี่กระปอม
ไปข้าว ไปข้าวนี่ไดโนเสาร์นะ
ขี่กระปอม
นี่หยัง เอา